สองพี่น้อง
กินแต่ลูก
ถ่ายรูปอะไรก็หม่าม้าถ่ายอยู่นี่ไง ดูดูเอด้ามองพี่ภาวินใหญ่เลยเห็นไหมน้องเอด้าน้องพี่ภาวินใหญ่เลยเอด้านั่งยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่เอด้านั่งอยู่ในซอกหมอน มีหมอนเป็นตัวพยุงหลัง ไม่งั้นก็เซ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องก็ล้มใช่ไหมครับ วันนี้พี่ภาวินไม่ได้ไปโรงเรียน พี่ภาวินอยู่บ้าน วันนี้วันศุกร์พี่ภาวินเล่นอยู่บ้าน เหงาเลยสิ น้องเอด้าระวังล้มนะ ระวังล้มนะ ล้มนะ ล้มนะ ล้มแล้ว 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 <laughs> เอด้าล้ม <laughs> เอด้ากินอีกแล้ว เอด้าจะกินพี่ภาวินอีกแล้วเหรอลูกหืมระวังล้มนะ พี่วินนั่งใกล้ๆน้องหน่อยสิ ดูดูมองสงสัยสนใจพี่ภาวินแล้วพี่ภาวินทำอะไร พี่ภาวิน พี่วินทำอะไรหึพี่วินทำอะไร
ไม่ใช่ของมันลูก
อะไรนะ
ก็ไม่ใช่ของมันลูก
อะไรไม่ใช่ของมันคืออะไร เอด้าจะล้มอีกแล้วเหรอลูก ระวังน้องล้มนะ ช่วยน้องก่อนนะ อย่าให้น้องล้ม เดี๋ยวน้องเจ็บนะเอด้าสะอึก เอด้า hicka เอด้า hicka ไม่หายเลยค่ะหืมเป็นไรลูก เอด้า hicka ตลอดเลย เอด้าสะอึกตลอดเลยเป็นไรหืม
เป็น hicka
พี่ภาวินไม่ hicka หรอก เมื่อกี้พี่ภาวินกินนมไป ข้าวปลาไม่กิน กินแต่เค้กเค้กน้องเอด้าตู้โม่มองอะไรอยู่ลูกอ้าวไหนเมื่อกี้บอกจะเล่นเล่นกับน้อง ไหนเมื่อกี้บอกจะให้นั่งกับน้องจะถ่ายรูปกับน้องแล้วลงไปไหนหืมหืมเอด้าทำอะไร เอด้าทำอะไร เอด้าทำอะไร เอด้าทำอะไรคะอู้ <laughs> เอียงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนั่งตรงๆก่อนลูก น้องต้องมีที่ภาวินภาวินอย่าเพิ่งพิงน้อง น้องยังไม่แข็งแรงเนยจะไม่ตีตัวเองอ่ะไปแล้วอ่ะแล้วเอด้าล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วเอด้าล้มแล้วพี่วินต้องช่วยน้องนะ อย่าให้น้องล้มนะเอาเอาเอาล้มแล้วล้มแล้วขึ้นมาขึ้นมาลูกเอด้าขึ้นมาเอด้าขึ้นมาอึบอ่ะนั่งตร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 งๆนะ Sitta rak. เอาล้ม <laughs> ดูขาดูขาเอาล้มยังล้มยัง
อืม
ไหนพูพุสน้องหน่อยชิ้นเด่นชิ้นเด่นตรงไหนพูพุสชิ้นเด่นพูพุสชิ้นเด่นน้องหน่อย จุ๊บจุ๊บน้องตรงไหนชิ้นเด่นอ่ะ จุ๊บแก้มน้องหน่อยเร็วอ้าวล้มแล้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 ว <laughs> โอ้ยเอด้าล้มเลยเอด้าล้มเลยอืมอืมเอด้ากินแล้วกินแล้วกินหัวพี่วินแล้วกินหัวพี่วิน <laughs> อืม นางเอด้าสาวสวย นางเอด้าขาหมู โอ้ยโอ้ยพาวินเบาๆสิลูกโขกหัวน้องเดี๋ยวโขกหัวน้องลุกขึ้นดีๆนั่งดีๆเรา ดื้อเปล่า เอา บอกให้ช่วยน้องมาทับน้องอีก เออชิ้นเด่นชิ้นเด่นชิ้นเด่นเออชิ้นเด่นชิ้นเด่น ไหนพูชิ้นเด่นไหนพูชิ้นเด่น รักน้องเปล่าพี่พวิน älskar du älskar du เอดาลิน
ตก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 
älskar du เอดา พาวิน älskar เอดา พาวินรักน้องใช่ไหมเอานั่นถีบน้องทำไมอะพาวิน เรานี่อาการหนักนะเนี่ยฮะ โอ้ยทับขาน้องแล้วโอ้ my gosh เกิดเป็นเอด้าต้องอดทน สรุปคุยรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยฮะสรุปพูดรู้เรื่องป่ะเนี่ยฮะ เอ้ย เอ๊ะนางเอด้าเอ้ยนางชอบบางทีให้นอนก็เอด้าก็จะงองแงไม่อยากนอนจะทำท่าลุกขึ้นมาตลอดเวลาอยากนั่ง ถ้าจับนั่งก็จะหายงองแงก็จะแบบว่าอารมณ์ดี
อยากนั่ง
นะน้องอยากนั่งพี่ภาวินทับขาน้อง ตกเลยตกเลยให้ตกเลยนะ ตกเลยนะเนี่ยตกเลยนะคนนี้ตกเลยนะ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 
เออ
เอด้าก็แบบว่า โดนเหยียบโดนทับอะไรก็ไม่เคยร้อง นอกจากเจ็บจริงๆไม่เอาไม่เอา เจ็บเนี่ยตรงนี้หม่าม้าเลือดออกเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมยังไม่หายเลยภาวินอย่าโดนขาหม่าม้าตรงนี้ ตรงนี้อย่าโดนโอเค อ่ะหวัดดีครับหม่าม้าไปละโซนละจับกล้องไม่ได้ละจะนั่งกับน้องก็แบบไม่งั้นให้หวัดดีครับแล้วปิดแล้วนะ นั่งกับน้องอ่ะนั่งกับน้องดีๆโอเคนั่งกับน้องอ่ะไม่สิไม่สิเดี๋ยวทับขาน้องโอเคโอเค
กับน้อง
เอได้จ้าจีจ้าจีพี่วินหน่อยจ้าจีจ้าจีพี่วินหน่อย เอด้าทำอะไรเอด้าจะอีอีเหรอคะ จ้าจีจ้าจีพี่วินหน่อย ดูทับขาน้องแล้ว โอ้ยพาวินหม่าม้าบอกว่าอะไรน้องยังเล็กอยู่ นี่ตกไปเลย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  ตกไปเลยตกไปเลยตกไป ตกไปเลยตกไปเลยตกไปเลยเอ้ย นั่นไงเห็นไหมเราหัวโขกเลย ขึ้นมาดีๆ เอด้าก็แบบอยากเล่น
อันจัง
อยากเล่นอยากหาพี่วิน
อันจังรู้ไหม
อ่ะไหนนั่งสมาธิหน่อย นั่งสมาธิรู้จักปะ ภาวินทับขาน้องทำไมต้องไปทับขาเอ้า ไว้ ขาก็ไปโดนหน้าน้องอะน้องก็เจ็บอะลูกเดี๋ยวน้องร้องไห้ เดี๋ยวน้องเลสเส้นนะถ้าภาวินทำน้องเจ็บอะ เดี๋ยวเอด้าเลสเส้นลูก เดี๋ยวเอด้าเสียใจนะเดี๋ยวเอด้าเลสเส้น
น่าเน่
เดี๋ยวน้องเสียใจลูกเดี๋ยวน้องเลสเส้นลูก นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ ไหนพูพุสน้องก่อนยังไม่ได้พูพุสน้องเลย พูพุสหรือยัง พี่วินงั้นมาม่าปิดแล้วนะมาม่าบอกหลายครั้งแล้วนะว่าอย่าทับขาน้องเดี๋ยวน้องเจ็บ งั้นมาม่าปิดแล้วมาม่าไม่ให้เล่นละไม่ให้เล่นละไม่ถ่ายละ ปิดแล้วนะ
พิมพ์ใจดุ
ก็ถ่ายรูปภาวินไม่ทับขาน้อง ไม่ทับขาน้องอย่าทับขาน้อง ไปละเอด้าพี่ภาวินไปละหม่ามาวางละ พี่ภาวินไปละพี่ภาวินหายไปละพี่วินจะขี่บ๊อบบี้เหรอ no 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 ชาร์จแบตอยู่ชาร์จแบตอยู่
พิมพ์ใจดุ
ก็ยังไปหยิบอันที่แบบว่ามานี่มานี่เดี๋ยวเปิดให้ มีแบตเตอรี่หรือเปล่า
สนุกเหมือนกันแล้ว
ถ่ายรูป จ้องดิไอ้นี่เอาไปหันไปทางน้องเอด้าสิแล้วภาวินถ่ายอะไรล่ะ เอด้าเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอลูก สะอึกยังไม่หายเลย ตาบวมๆนะข้างเนี้ย นอนเยอะเหรอ น้องเอด้าหม่ามะวางแล้วดีกว่าน้องเอด้าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไงสองมือสองมือทำไง สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
จะดู
ก็ภาวินทำอะไรภาวินไหนดีอ่ะ เดี๋ยวที่บล็อกอะ โอเค bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะตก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  อ่ะภาวินอ่ะทำไมทำน้องอย่างนั้นนะเห็นไหมน้องล้มเลยแล้วทำไงทีเนี้ย แล้วใครช่วยอ่ะ ฮะ เออ โอ้